เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับ ผมไอ้น้องแฟนรายการนะครับร้อยเรื่องราวชาวนกเขาเสียนเล็กเสียนใหญ่เสียนไม่เสียนเขา อาจารย์นกเขาทุกๆฐานนะครับที่มานกเขาทุกๆคนทุกๆขายทั้งเหนือใต้กลางอีสานตะวันออกฝากบอกไปถึง เอฟ ซี ตัวอาเซียนพี่น้องครับ เวียนไปถึงกรุงลงกาแม่น้ำคงคาซาละวินตัวทิ้นคนเล่นนกนะครับวันนี้ Happy Birthday กับตัวเองนะครับยี่สิบแปดตุลาเวียนมาถึงอีกคนอีกรอบนะครับวันนี้ครับ SK ฟาร์มนะครับฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ อุปสรรคใหญ่อุปสรรคเดียวและอุปสรรคที่ไม่สามารถต่อนกได้ก็คือฝนตกแบบนี้เลยนะครับ การหน้าทำคลิปให้พี่น้องได้ชมเพื่อความตื่นเต้นสนุกสนานเราใจตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงมากมายรักษาได้นะครับเพราะว่าต่อนกไม่ได้ภาคใต้ตอนนี้ข้าวอย่างข้าวฤดูฝนหน้าฝนแรงนะครับก็วันนี้มาตักใต้ เอฟ ซี แล้วก็ผมก็จะนำโชค รางวัลมาให้กับ เอฟ ซี นะครับในฐานะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของผมเองก็ให้พี่น้องได้รวมสนุกชิงโชคกันมานะครับเขียนเลขท้ายซ่องตัวเขียนมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเลยนะครับเลขท้ายซ่องตัวประจำงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ลงวันที่ยี่สิบเก้าเว้นสามสิบสามเอ็ดแล้วก็ไปวันที่หนึ่งนะครับผมจะมาเฉลยนะครับเพราะฉะนั้นเขียนเลขท้ายซ่องตัวเข้ามาในคอมเมนต์พร้อมกับชื่อ Facebook และผมจะทักไปนะครับหมดเขตวันที่หนึ่งสิบสองนาฬิกาจุดรุ่นรุ่นนอนะครับหมดเขตการรวมสนุกเพราะว่าหลังจากนั้นผมย้ายแอดมินเก็บทุกคนนะครับ ที่เขียนเลขมาก่อนเวลาที่กำหนดนี้นะครับในหนึ่งคนหนึ่งเครื่องจ่ายตัวรับหนึ่งเบอร์คอมเมนต์มาได้นะครับเขียนมาเลยชอบเลขไหนเลขท้ายร่องตัวนะครับหรือจะเอาเครื่องเมียเครื่องลูกเครื่องล้านกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็เขียน Facebook ตามหลังมานะครับในกรณีที่เขียนมาเหมือนกันแล้วเลขออกตรงกันเหมือนกันนี่ผมจะนำชื่อทุกคนนะครับมาจับรางวัลในเล่นในชมกันไปเลยนะครับในวันที่เบอร์ออกวันที่หนึ่งชิงโชคอย่าลืมนะครับลูกนก SK ฟาร์มไส้มาเลหนึ่งคู่นะครับสนุกสนานกันนะครับในวันเกิดสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปปล่อยนกลาวนะครับในบรรยากาศทำบุญวันเกิดวันนี้ก็ถือว่ามาขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่อยู่รวมกันมาให้กำลังใจกันมาตลอดเวลาสองปีสามปีก็ไม่มีห่างง่ายนะครับก็ได้ตักตายได้สนุกสนานได้ชอบได้สิ่งที่เหมือนเหมือนกันนะครับวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจเริ่มมาช่วยกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนนะครับในการชมคลิปครั้งต่อๆไปกันแล้วนะครับหมดหน้าฝนก้าวตอนฤดูหนาวฤดูร้อนก็มาชมคลิปตามลายลาห้าเฉลยให้ได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ ในฐานะที่เป็นคน รักนกนะครับที่เลี้ยงก็เพื่อความเพลิดเพลินไม่ได้จำกัดเสรีภาพอะไรต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือวันเกิดของตัวเองแล้วก็นำนกป่าจะเลยนะครับติดต่อไปได้ก่อนหน้านี้ก็มาปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติถือว่าต่อกันมาก็เพียงทดสอบนกต่อเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เอามันมาจำกัดสถานที่แต่อย่างใดก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติให้มันไปอยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับใน อ่านในวันทำบุญวันเกิดวันนี้นะครับ นะครับ เอาไปหาที่อยู่นะ ก็ดีเอาไว้ก็ได้ป้าไปทิ้ง ไปหาประตูหาอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs>
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง